ถางต้นไม้โอ้โห โห ยายไม่อยู่คืนเดียวกระถางต้นไม้หายไปไหนบ่เหลือใบแล้วแม่มื้อนี่ข้าวเหนียว <laughs> สภาพข้าวเหนียวโอ้ยสภาพปานขี้ข้าวเหนียวมานี่ผ้าคลุมรถทุกคนโอ้บักแบงมึงเบิ่งผ้าคลุมรถมึงโอ้ยอีแช่อีแช่อีแช่ออกอีแช่ออก สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ฮัลโหล พายายยงไปเที่ยวมาแล้วกลับมาก็คือเมื่อวานไม่อยู่บ้านหนึ่งคืนเอ้ยแม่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 ซอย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 ปิดประตูปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูบอกเขาเจ้าสิออกปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูปิดประตูโอ้ยอีแช่อีแช่อีแช่ออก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 
ติ๊กไปเอาเลย แช่แช่
แช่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 เขาแช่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 เข้ามาก่อน ว้ายแม่แม่ เออเขามาแล้วเขามาแล้วมานี่เร็วมานี่เร็วมานี่เร็วโอ้โอ้ โอ้โอ้เขาแช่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 อุ้ยเมื่อกี้เขาแช่ออกแต่ว่าเขาแช่มันไปไหนไม่เป็นไง เขาแช่ไปไม่เป็นมันงูที่เขาเป็นสากที่สากเล่นเบียกหมู่บ้านนึงแล้วทางต้นไม้โอ้โห โห ยายไม่อยู่คืนเดียวกระถางต้นไม้หายไปไหน
คนเมาเราล่มโต๊ะล่ม
ป้าโตเตอะลมเบิดเบิ้งป้าด
ดูดูที่วางรองเท้า
เบิ้งมันขุดดิน เบิ้งมันขุดดิน ใคร เอาแม่ต้นไม้เจ้า
อ่าคือไปไว้สั่นป่ะนี่
บ่เหลือใบแล้วแม่มื้อนี่ ต้นไม้ไม่เหลือใบเลย
เป็นตะปูอีก
ยายบ่อยู่คืนเดียวมุนปุ้ย ต้น
ไหนไหนใครทำใครทำบอกแก
อะไรใครทำเขาสากไหนไหนเอาต้นไม้มานี่เอากระถางต้นไม้มานี่ กระถางต้นไม้มานี่สวยบไดีเฮ็ดนะสวยว่าบักข้าวเหนียวนี่แหละกับข้าวแช่สองตัวละยายแม่เบิ้งกระถางต้นไม้ทุกคนมานี่ทุกคนดูนี่ก่อนมาดูกระถางต้นไม้ก่อนกระถางต้นไม้ยายยกเอาลงมาเอาลงมาเอาลงมาบ่ได้กินดอกมื้อนี่เอามาว่างข้างหู้นี่มันขุดฝังหลุมมึงบ่ สวยบ่ดี โอ้ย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  แม่กาแฟยายยังไม่ได้กินเลย เพิ่งซื้อมาแม่มันกินกาแฟมันกินกาแฟมันกินกาแฟโอ้ยดีดซะเนาะมันสีดีดได้เลยอย่ากินกาแฟมันสีดีดมันสีดีดอีสากมันสีดีดมันจะดีดอย่ากินกาแฟอย่ากินกาแฟ
A few moments later.
ข้าวเหนียว <laughs> สภาพข้าวเหนียวโอ้ยสภาพปานขี้ข้าวเหนียวมานี่อย่ามาหาใจนี่นะล่าละโลมันจะได้อาบน้ำอยู่นี่ข้าวเหนียวมานี่ลูกข้าวเหนียวมานี่ข้าวเหนียวขอขอขอดูสภาพหน่อยเนี่ยแต่ยังว่าอย่ามาหาใจนี่ข้าวเหนียวแม่แม่บักข้าวเหนียวแม่เบื้องหน้ามันแม่เบื้องหน้ามันเรียกว่าข้าวเหนียวแน่นอนแม่เบื้องหน้ามัน แม่เบื้องหน้ามัน นี่ แม่เบื้องไม่แม่เบื้องหน้ามันก่อนนี่ อีสานสะอาดกันด้วย อะไรลูกหนูไม่ได้ทำใช่ไหมหนูไม่ได้เฮ็ดยายหนูไม่ได้เฮ็ดจะมาหาใส่ลายยายไปเบื้องหน้าบักข้าวเหนียว แม่เบื้องหน้าบักข้าวเหนียวก่อน
โอ้ย
บักข้าวเหนียว
ไหนข้าวเหนียวให้ยายดูดิ
นั่น ข้าวเหนียวยายจะมาโทษอีสากเลยจังได
แมน ข้าวเหนียวขุดหลุมข้าวสากเฮ็ดเฮ็ดกระถางต้นไม้
อีข้าวสากมันหมดเจ้าเบิ้งเรียบสะอาดยายนะมักใส่ลายหนูนะ หนูอยากกินหอดยายอย่าไม่ใส่ลายหนูให้ยัง มันต้องมาสีหน้าเลยคือจังกูสิมีความผิดนี่ล่ะกะหูลูบๆแล้ว หูมึงลูบไปยังสากมึงบ่มีความผิดแหม
มันมีความผิดข้าวสากล่ะ
บ่บักข้าวเหนียวแม่บักข้าวเหนียวมันเฮ็ดเจ้าเบิ้งบักข้าวเหนียวเจ้าเบิ้งสภาพมันก่อน
ข้าวเหนียวขุดหลุม
นี่ นี่สภาพคือขี้นี่แหละ
ใครทำ ใครทำกระถางต้นไม้ล้ม
บักข้าวเหนียวเฮ็ด
ต้นไม้ก็หายเนาะ
มันกินไปเบิดเลยต้นไม้หายไปเบิดเลยบักข้าวเหนียวจะอุ้มจะอุ้มมานี่จะอุ้มบักข้าวเหนียวมานี่เอามันมานี่
ว่าแล้ว
นี่ว่าบักข้าวเหนียวนี่ มุนอุยปุ้ยเอามานี่เอามานี่เอามาจัดการทีละตัวปล่อยให้อยู่บ้านไม่ได้เลยเบิงมึงล่มโต๊ะเบิดผ้าคลุมรถทุกคนโอ้บักแบงมึงเบิงผ้าคลุมรถมึง บักแบงมึงเบิงผ้าคลุมรถมึง ป้าโจ ผ้าคลุมรถมึงแบงอีสากบ่ได้เฮ็ดบักข้าวเจ้าต้องโทษโยนความผิดให้บักข้าวเจ้าอันนี้คือต้นไม้คุณยายนะครับทุกคนทุกคนดูนี่ทุกคนดูนี่นี่คือต้นไม้คุณยายนะครับทุกคน
แย่แล้วต้นไม้ย่าย
อันนี้คือต้นไม้ อันนี้คือต้นไม้
อันนี้คือรากมัน
นี่คือรากของต้นไม้ของคุณยายนะครับทุกคนเราจะมารีวิวต้นไม้คุณยายที่เราบอกว่าหนอนกินต้นไม้คุณยายไปและตอนนี้คือสภาพล่าสุดของต้นไม้คุณยายจริงๆจังๆเฮ้ยแม่มันกินกาแฟอีกแล้วแช่แช่ห้ามข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวมันบอกว่าคุดคุดไปโลดเขาไอ้ยายประกาศตีข้าวเหนียวดอกเพราะข้าวเหนียวมันเฮ็ดหน้าซื่อบือน่ะเหนียวบ่ได้เฮ็ดแต่น่ะเหนียวเหนียวใสซื่อบ่มีหลักฐานน่ะหน้าเหนียวกับขาวจนวุ้นดังเหนียวกับบ่มีขี้ดินติดอย่ามาหาใส่ลายแต่ข้าวเหนียวมันเฮ็ดอีหลีแช่แช่เห็นแช่บอกมาแล้วว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดแช่เลยไปซอยมันนี่นี่นี่
จะเบิ่งด้วยดิ
นี่มึงสิเอาอีหยังมา
เนี่ย
มาหลอดพ่นบักข้าวเหนียว
ใครทำลูก
เหนียวบ่ได้เฮ็ดหน้าเหนียวก็สะอาดกระดอยย่ายเอามาหาใส่ลายเด้อ
หืม
เอามาหาใส่ลายเบิ่งขนข้าวเหนียวดิ
กินน้ำแดงกินก็
เบิ่งขนข้าวเหนียวเอาหยังมาเหนียวมาเฮ็ด
เบิ่ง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 สอดกระเป๋า
เบิ่งมือมันยายเจ้าบ่มีหลักฐานเลยเบิ่งมือมันเบิ่งมือมันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
สอดของฝาก
อย่าลืมกดไลค์เอาข้าวสากข้าวสากข้าวสากปิดกล้องหน่อย ข้าวสาก ข้าวสากข้าวสากปิดกล้องหน่อย อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโอ้ยกล้องกูกระเบือพ่อกล้องกู เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะมีดอกเด้อโอ้ยไปแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมกดติดตามนะครับเดี๋ยวคลิปจะไม่ไปเด้งหน้าฟีดสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนโอ้กล้องกูแหม่กูซื้อไม่อยู่ เนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีขอมือก่อนขอมือสวัสดีขอมือขอมือ ขอมือเอามือมาเออ